TOYOTA HILUX REVO Double Cab Prerunner 2.4e 4 ประตูรุ่นยอดฮิตที่เพียบพร้อมไปด้วยออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มรอบคัน แถมยังเป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น และมาราคาสุดคุ้มค่ะ เพียงแค่ 400,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง สวัสดีค่ะ เจอกันกับอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานี พงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้เล็กมาพร้อมกับรถ 4 ประตูเข้าใหม่ ซึ่งเป็นรถรุ่นที่หลาย ๆ คนกำลังตามหาอยู่แน่นอนนะคะ วันนี้หามาเพิ่มเติมให้แล้ว 1 คันสวยมากค่ะ กับคันด้านหลังนี้เลย TOYOTA HILUX REVO Double Cab Prerunner 2.4e เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2018 ค่ะ 4 ประตูยกสูงสีเทานะคะ แถมยังเป็นรถมือเดียว เป็นรถที่ผ่านเจ้าของมาแค่คนเดียวเท่านั้น และยังยืนหนึ่งในเรื่องของความสวยงามค่ะ เพราะว่าเราแต่งให้ครบแบบพร้อมใช้มากๆ ที่สำคัญนะคะ เขาไม่ได้มีดีแค่ความสวยความงามแค่อย่างเดียว ออปชั่นรุ่นนี้เขาก็ใส่มาให้แบบจัดเต็มมากๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะทุกคนก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้ว ในงบประมาณเพียงแค่ 418,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกและก็คุ้มมากๆเลยค่ะ สำหรับรถ 4 ประตู TOYOTA HILUX REVO คันนี้เป็นตัว Minor Change ที่มีการปรับเปลี่ยนโฉมด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว สวยงามเพิ่มความดุดันและความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวกระจังด้านหน้าเป็นกรอบโครเมียมใหญ่ๆ ตัดกับสีดำด้านใน ไฟหน้าซ้ายขวาได้เป็นไฟไฮโลเจนสวยใสไร้รอยขีดข่วนใดๆ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วในตัวด้วย กันชนหน้าก็ได้เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยใหญ่และสวยกว่าเดิมมากๆ ด้านข้างของตัวรถเขามาพร้อมกับคิ้วโป่งล้อแต่งหมุดสีดำขนาด 5 นิ้ว ซึ่งพอติดตั้งแล้วเข้ากันมากๆกับตัวล้อด้านล่าง เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 ที่รัดมาด้วยยางบริดจสโตนเบอร์ 265/65R17 วงใหญ่ๆ 4 เส้น กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมที่มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว เช่นเดียวกันกับมือเปิดประตูก็ได้เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ด้านบนมีแต่งคิ้วกันสาดประตูมาให้แล้วด้วย และคันนี้เป็นรถยกสูง ด้านล่างก็ได้มีการติดตั้งบันไดเสริมข้างซ้ายขวามาให้แล้ว ขึ้นลงได้สะดวกสบายหายห่วงค่ะ ด้านหลังมีแต่ง roll bar เหล็กมาให้ด้วยเท่เข้ากันกับตัวรถมาก และตัวกระบะด้านหลังของเขาก็คือกว้างขวางแม็กไลเนอร์ยังใหม่ไร้ร่องรอยของการบรรทุกหนัก หรือว่าใช้งานหนักใดๆ และยังสามารถเปิดปิดฝาท้ายเก็บของกันได้ง่ายๆ ด้วยมือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียม แข็งแรงทนทาน ตรงที่บริเวณฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมาให้ด้วย กันชนท้ายคันนี้ก็ได้มีการติดตั้งมาให้แล้วพร้อมใช้เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของภายในกว้างขวางมาก ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำขนาดใหญ่ รูปทรงรองรับสรีระร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม เดินทางใกล้ไกลรับรองว่านั่งสบายแน่นอน ตัวพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction สามารถปรับได้หลายอย่างตรงพวงมาลัยได้เลย และในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กว่าๆเท่านั้น มาดูที่ตรงกลางได้เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานที่สามารถได้ครบทุกอย่าง มีช่องเสียบ AUX และ USB มาให้ด้วย ระบบแอร์ก็สามารถปรับความเย็นได้แบบ manual ถัดมาเขาก็มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode และปุ่ม Power Mode ด้วยนะคะ ช่องเก็บของของรถรุ่น Revo เขามีมาให้เยอะมาก มีตรงกลาง 1 ช่อง และด้านข้างคนขับอีก 2 ช่อง ช่องวางแก้วน้ำก็ให้มาเยอะไม่น้อยหน้าค่ะ ตรงกลาง 2 ช่องด้านข้างอีก 2 ช่อง ซึ่งออปชันนี้ตอบโจทย์สำหรับคอกาแฟมากๆเลย ที่นั่งด้านหลังก็กว้างขวางไม่น้อยหน้ากันกับด้านหน้าเลย นั่งสบายทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังแน่นอน ตรงกลางสามารถดึงลงมาเปลี่ยนเป็นที่วางแขนได้ และมาพร้อมกับช่องที่สามารถใส่แก้วน้ำให้เพิ่มเติมอีก 2 ช่องด้วยกันค่ะ ขอบอกก่อนเลยว่าใครที่จองรถรีโว4ประตู คันที่แล้วแล้วไม่ทันคันนี้ถ้าถูกใจต้องรีบจองโดยด่วนเลยค่ะ เพราะว่าเขามาราคาถูกและก็คุ้มกว่าคันก่อนๆมากๆ เพียงแค่ 418,000 บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดกับเรานะคะ เราไม่มีบวกแวตหรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรด้วยเพิ่มเติม และราคาก็ยังสามารถพูดคุยได้ด้วยค่ะ หรือว่าใครที่ต้องการซื้อผ่อนก็ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 7,600 บาท ต่องวดตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมทักหาแอดมินของเราได้เลยค่ะ ที่ Line @538FHTM นะคะ หรือว่าโทรด่วนค่ะมาได้เลยที่เบอร์ 0925325286 และเบอร์ 0927950671 จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ